สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ไป เลาะห้วย ไปหาเลาะเบิ่งหม่องตึกกระดุ้งพี่น้องเอ้ย ไปหาเบิ่งเลาะเบิ่งหม่องตึกกระดุ้ง อยู่แถวป่าหน่อไม้พี่น้องก็เลยเห็นหน่อไม้ก็หักเอาหน่อไม้มาว่าสิแกงหน่อไม้ ตอนนี้กำลังสิปอกกำลังสิปอกหน่อไม้นี่นี่หน่อไม้เอามาพอแกงพี่น้องบ่ได้เอามาหลาย นี่เด้ กำลังสิปอก นี่ กำลังสิปอกหน่อไม้ ปอกหน่อไม้ไว้แกงพี่น้องเลย นี่ ปอกหน่อไม้แล้วต้ม ปอกแล้วต้มไว้แกง อยากกินแกงหน่อไม้เดี๋ยวมื้อแลงไปตลาด ซื้อแนวมาแกง สิแกงมื้อแลงนี่แหละพี่น้องเอ้ย อืม หน่อพอดีแซ่บพี่น้องเนี่ย บ่ได้เอาหลาย เอาหลายก็สิได้หลายอยู่พี่น้อง เอาพอกินแล้วละย่า ไปปั่นผู้อื่นเพิ่นซะ ไปปั่นผู้อื่นกินน้ำ เนี่ย ไปเลาะม่องตึกกระดุ้งก็ไปเห็น ม่องสองม่องบ้อนสองบ้อนเนี่ยพี่น้อง หมายตึกกระดุ้ง เอ๊ น่ะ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  นอนไก่กับบ่นอน ได้สองบ้อนจักที่เป็นจั่งใดดอกเพราะว่า ม่องเป็นตะคือแน่ผัด ย่างเบิ่งผัดเลิกโพดพี่น้องจักสิจั่งใด หลายกันไปหาหลายก็สิได้หลายอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยหน่อไม้ก็ได้ หน่อไม้กระสะ บ่แม่นหน่อไม้ไทป่า อืม หน่องามๆหน่อไม้ก็ได้พี่น้องเอ้ย <coughs> แต่สอน <coughs> แต่บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่า มันป่ามันรก มันรกโพดมัน กับมันถ่ายยากพี่น้อง ผัดบ่ได้เอาอัน บ่ได้เอา ลืมหยิบขาตั้งกล้องบัดบ่ได้ลืมบัดบ่ได้เอาไปพอเอาไปเอาไม้เซลฟี่ไป มันหลบบัดยามมัน เฮา เอาหน่อไม้มันหลด ตั้งกล้องถ่ายบ่บ่ได้ก็เลยโอ้ยบ่ถ่ายเลย ขอโทษขออภัยหลายๆบ่ได้พาพี่น้องหา เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะจังบ่เมื่อย หน่อไม้อ่อนๆพี่น้อง ไม้กำลังงาม นอนไก่ก็บ่นอนพี่น้องเอ้ย นอนหมุนตักอยู่นี่ มีความสุขเนาะ รับตาเชื่อบๆนี่ รอด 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 <laughs> มึงนี่เนาะมึงนี่เนาะ แม่มันออกลูกมาหกโตพี่น้อง ออกมาหกโตออกลูกได้ สามมื้อ ออกไปหน้าบ้านรถเหยียบ รถส้นตายแม่มันนะ ลูกหกโตรถน้องเขารถ ซื้อนมมาให้กินต้มใส่ขวดใส่หยังให้กินให้มัน ตายไปตายไปตายไปห้าโตตัวนี้ตัวสุดท้าย ลูกล่าอีกต่างหากออกตามหลังงูอีกต่างหาก เหลือตัวเดียวพี่น้องปีนั้นพะหนาวหนาว อากาศพะหนาวแท้ๆปีนะฮะ เหลือเพิ่นผู้เดียว แพงหลาย แม่ตายยังบ่มื่นตา ออกมาสองมื้อสามมื้อ อีตนพี่น้องเอ้ยมันซ่า สะอ่อนหน่อไม้พี่น้องเอ้ย อ่อนๆ หน่อมันทำบ่ใหญ่คือหน่อไม้ไผ่ป่าถ้าหน่อไม้ไผ่ป่ามันสิหน่อใหญ่ อันนี้มันเป็นหน่อไม้กระสะ หน่อมันบ่ใหญ่ เหลือกินเลยพี่น้องเอ้ย มื้อสิไปหาเบิ่งอีกทางหนึ่งพี่น้องเอ้ย หม่องตึกกระดุ้ง ลงสัมปทานลองเบิ่งมื้อนี้บ่ได้ลงสัมปทานไปน้ำห้วยบ่อห้วย ใกล้ๆนี่พี่น้อง น้ำหัวนาเขาเจ้านี่ น้ำปลายนาเขาเจ้านี่ ตอนหน่อไม้ฮะอ่อนๆพี่น้องเอ้ย อยากไล่เสียงรถเด้อเสียงรถดังกระเดาะ รถกระหลาย บ้านบัดริมถนน บ้านบัดติดถนน ผู้ใดอยากมาเล่นมามาหามาเล่นน้ำพี่น้องเอ้ย สบายคือหยังนี่ติดถนนติดทางดำทางใหญ่ทางลักอีกต่างหาก ผู้ใดมาทางนี้ก็แว่หน่อยเด้อ ถนนเส้น นครพนมท่าอุเทน มันก็สิไปเรื่อยๆเลาะริมโขงไปเรื่อยๆฮอดหนองคายฮอดพู้นแหละไปพู้นแหละพี่น้อง บึงกาฬหนองคาย เพราะมันเป็นถนนเลาะริมโขงถนนเส้นทางลัดอีกต่างหาก ผู้ใดผ่านมาทางนี้ก็ แวะเด้อ กินน้ำกินท่า แวะถามข้าวถามข้าวกันได้พี่น้องเลย แวะพักแวะเซา เข้าห้องน้ำห้องท่า ได้บ้านอยู่ริมถนนหาง่าย คอมเมนต์มาเลยว่าอยู่ตรงใดม่องใดม่องใดผู้ใดสิมาผู้ใดสิผ่านทางนี้ก็ได้ แต่ทางใต้สิขึ้นเหนือก็ คอมเมนต์ถามมาว่าอยู่ตรงใดตรงใด ทาง ทางเหนือสิลงใต้ก็ผ่านนี่ แทงกระแลงแดงแตะแตงแตงแตงแทงแทงแทง อืม พี่น้องเลย เติบเอ้ย จัดก่อน พี่น้องเอ้ย <coughs> อันนี้ก็มีความสุขนอนหมุนตักนี่ คักแต่แท้ อยู่ทางใดก็คอมเมนต์มาหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งอยู่ใส่ก็ได้ ภาคเหนือภาคกลาง ดูที่ไหนก็คอมเมนต์มาด้วยนะจะได้รู้ว่า อยู่ไหน สมัยยังน้อยพี่น้องเอ้ย แม่แกงหน่อไม้ปั่นกินเพิ่นเฮ็ดแบบนี้แหละ ญาติกันแหละกับน้อง กินเดือนกินดาวเพิ่นว่ามันคือเดือน ญาติกันเลย เพิ่นยั่วกินข้าว พ่อแม่ยั่วกินตะกี้ จังเด้ จังหมานี่เด้ เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง ช่อง คนลุ้มน้ำโขงเด้อพี่น้องเด้อซอยๆกัน มื้อนี้ จักหน่อไม้ไปหาหน่อไม้เสียดายแต่ ลืมเอาขาตั้งกล้องไปนำบัดยามเอาหน่อไม้หลด บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ป่าหน่อไม้โอ้ยแต่สะอ่อนพี่น้องเอ้ยหน่อไม้หั่นเข้าเอากอซองกอนึง เอาหน่อไม้หั่น กับพ่อแกงแหละพี่น้อง ยามนี่หน่อไม้มันหลาย ไปหาม่องตึกกระดุ้ง ไปหาหมายตึกกระดุ้ง ซ่องหาหมายก็เลยเห็นหน่อไม้ก็เอาหน่อไม้มาแกง อย่าลืมนะครับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งซ่องคนลุ้มน้ำโขง ซอยๆกันพี่น้องเอ้ยซอยผู้เฒ่าแน่ อยู่ทางใดก็ได้ ช่างใดก็คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อ บ้านก็อยู่ติดริมติดถนนนี่ล่ะพี่น้องถ้าผู้ใดผ่านไปผ่านมาผ่านหน้าบ้านก็แวะเด้อพี่น้องเด้อบอกว่าสิไปพุ่นเด้อสิไปพี่เด้อ ผ่านอยู่บ่สิได้แวะหากะ สิได้บอกว่าอยู่ตรงใดตรงใดพี่น้องถนนเส้นนี้ล่ะ เส้น เลาะริมโขงแหละไปเรื่อยๆพี่น้องจนฮอดพู้นหนองคายฮอดพู้นแหละ ทางทางใต้ก็พู้นแหละอุบลอุดอุบล ลงไปพู้นแหละ ทางเหนือก็พู้นแหละหนองคายพู้นแหละ ขึ้นไปเรื่อยๆเมืองเลยเมือง จังหวัดเลยจังหวัดนั้นพู้นแหละพี่น้อง เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับผม